สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับก็ กลับมาพบกับทุกท่านในช่วงรอบดึกวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์ฟ้าฝนนิดนึงนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็หลังจากที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศนะครับเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับก็ มีสองปัจจัยหลักก็คือในเรื่องของอิทธิพลลมตะวันลมระดับพื้นผิวนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมประเทศไทยนะครับ แล้วก็ลมด้านบนนะครับสูงกว่าห้ากิโลเมตรขึ้นไปจากพื้นดินเนี่ยก็คือเป็นลมตะวันออกนะครับที่พัดปกคลุมนะครับก็เป็นสัญญาณเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมอัปเดตข้อมูลในส่วนของเรดาร์ค่ำคืนนี้นะครับจะเห็นว่า ประเทศไทยด้านตะวันออกเนี่ยเริ่มจะมีกลุ่มฝนนะครับเคลื่อนที่เข้ามานะครับแล้วก็ณเวลานี้ก็ยัง เริ่มเคลื่อนที่นะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มเห็นในส่วนของกลุ่มฝนนะครับหลายๆกลุ่มที่จะเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยแล้วก็พอวันที่ยี่สิบสองนะครับก็จะมีกลุ่มฝนมากขึ้นนะครับปกคลุมนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับที่จะเกิดนะครับคาดว่าจะเกิดในจังหวัดไหนบ้างนะครับในช่วง วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับซึ่งเป็นวันที่น่าจะเกิดฝนมากเริ่มมีฝนมากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวดูข้อมูลนะครับตั้งแต่วันนี้ก็คือยังไม่มีฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับแต่พอพรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ภาคตะวันออก กับภาคกลางบางส่วนก็เริ่มที่จะมีฝนแล้วนะครับจนกระทั่งนะครับ พอถึงนี่นะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสองเนี่ยก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนนะมาปกคลุมนะครับโดยเน้นในส่วนของ ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างรวมทั้งภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับที่จะเริ่มมีฝนนะครับในช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะเคลื่อนที่ไปด้านตะวันออกนะครับก็คือแถวขอนแก่นอุบลนี่นะครับ แต่ว่าวันที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือในส่วนของวันอังคารที่ยี่สิบสามนะครับซึ่งก็ น่าจะเป็นวันที่มีกลุ่มฝนนะครับเยอะนะครับวันอังคารที่ยี่สิบสามนะครับ เดี๋ยวจะพามาโฟกัสที่วันอังคารที่ยี่สิบสามนะครับท่านผู้ชมว่าช่วงบ่ายถึงค่ำจะมีกลุ่มฝนที่ไหนบ้างนะครับโดยฝนจะเริ่มเยอะในช่วง ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับจะครอบคลุมหลายๆพื้นที่นะครับ โดยดูในช่วงบ่ายเนี่ยจะเห็นว่าครอบคลุมภาคเหนือทั้งหมดนะครับเชียงใหม่เชียงรายอุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกนะครับ มาทางด้านนี้นะครับพระนครภาคกลางพระนครศรีอยุธยานะครับนครสวรรค์ กำแพงเพชรนะครับ ลานสักนะครับ ครอบคลุมหมดเลยนะครับ แล้วก็พิษณุโลกนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ ด้านนี้ แล้วก็พออีสานนี่ก็จะครอบคลุมหมดเช่นกันนะครับ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนมนะครับ ขอนแก่น ไล่มาหมดนะครับ สุรินทร์ อุบลราชธานี นครราชสีมา โซนนี้นะครับ หนองบัวลำพูเลยนะครับ ที่ต่อกับพิษณุโลกนะครับ อุดรธานีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีฝนเยอะ รวมทั้งภาคใต้นะ ภาคใต้ก็จะครอบคลุมนะครับ แล้วก็ภาคกลางก็มีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ แล้วก็ในส่วนของประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรีด้วยนะครับ นี่คือช่วง ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ พอช่วงค่ำๆหน่อยก็จะเริ่มเห็นหนักขึ้นนะครับ ในแถวนี้นะ ภาคกลางนะครับ แถวพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ อยุธยานี่สีแดงแจ๋เลยนะครับ ปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็วิเชียรบุรี เพชรบูรณ์ แถวนี้นะครับ ก็น่าจะมีกลุ่มฝนเยอะนะครับ แล้วก็กำแพงเพชร พิษณุโลกนะครับ โซนนี้นะครับ อุตรดิตถ์นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆพื้นที่ก็น่าจะมีฝนเยอะในช่วง วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ พอค่ำก็จะเริ่มหายไปนะครับ ดูภาพรวมเนี่ย วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยครอบคลุมเกือบทั่วประเทศนะครับ เกือบทุกภาคนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ กลุ่มฝนนะครับ ดูภาพรวมของกลุ่มฝนเนี่ยก็จะเห็นว่า ครอบคลุมในหลายๆพื้นที่นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม โดยจะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ มีกลุ่มฝนเยอะนะครับ บ่ายโมงมีนครราชสีมา มีขอนแก่น มีพิษณุโลกอย่างนี้นะครับ โซนนี้ก็จะมีเยอะนะครับ แล้วก็จะมีหลายๆที่นะครับ ก็จะมีอุบลราชธานีนะครับ โซนนี้ พอช่วงค่ำก็ ช่วงประมาณห้าโมงเย็นแถวนี้ครับ พิษณุโลกนะครับ นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแถวนี้นะครับ มุกดาหาร อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ อะไรโซนนี้นะครับ อุบลนะครับ นี่คือในส่วนของวัน จันทร์ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม นะ เดี๋ยวไปดูวันพุธที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ท่านผู้ชม วันพุธที่ ยี่สิบสี่ ก็จะมีหลายพื้นที่เช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายนะครับ ฝนจะเยอะ ฝนจะเยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะ แต่ว่าวันพุธนี่ก็มีโอกาสที่จะเกิดได้ตลอดเหมือนกันนะครับ ดู ดูจากลักษณะนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายนะครับ อ่า ช่วงบ่ายฝนก็จะครอบคลุมในส่วนของ นี่นะครับ มาดูประมาณนี้นะครับ ประมาณบ่ายถึงเย็นนะ สี่โมงเย็นนะครับ ก็จะเจอนะครับกลุ่มฝนอยู่แถวนี้แถวอีสาน อุดรธานี ขอนแก่น อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ ครอบคลุมหมด มุกดาหาร อุบลราชธานี สุรินทร์นะครับ นครราชสีมา กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา แถวนี้นะครับ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ งาวปัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ วันพุธที่ยี่สิบสี่ก็น่าจะมีกลุ่มฝนเยอะนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในช่วง วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ที่ เป็นลักษณะการเข้าสู่ฤดูฝนนะ พอวันที่ ยี่สิบสี่ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวดูเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หกโมงเย็นท่านผู้ชมจะดูนะ มีกลุ่มฝนที่ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะหนักนะครับ แถวอุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหารนะครับ ครอบคลุมหมดนะครับ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครราชสีมา ชัยภูมินะครับ อีสานนี่ครอบคลุมหมดเลยนะครับ ในช่วงค่ำของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ถ้าตามโมเดลที่ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปได้คาดการณ์ไว้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของ ภาคกลางก็มีนครสวรรค์ อุทัยธานี โซนนี้นะครับ พระนครศรีอยุธยา นะครับ แถวนี้นะครับ ภาคกลางสุพรรณบุรีนี่เจอเจอหมดเลยนะครับ ศรีประจันสุพรรณบุรี แล้วก็สามโคกปากเกร็ด ปทุมธานี ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ โอ้โซนนี้ฝนตกหนักนะครับ ถ้าตามโมเดลนี้นะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ รวมทั้งในส่วนของภาคตะวันออกบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีกลุ่มฝนเยอะนะครับ ในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ในหลายๆพื้นที่นะครับ แล้วก็ นครราชสีมานี่พอตอนกลางคืนนะครับ วันพุธเนี่ย แช่ถึงกลางคืนนะครับ แถวนั้นก็มีชัยภูมินะครับ มีบ้านไผ่ขอนแก่นเนี่ย ชุมแพขอนแก่น เพชรบูรณ์นะครับ ที่จะตกหนักตอนกลางคืน พยัคฆภูมิพิสัย สารคาม บุรีรัมย์ นครราชสีมานะครับ โซนนี้นะครับก็มีหลายๆพื้นที่ที่จะตกนะครับ พิมายโนนสูงของโคราชนี่นะครับ ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ แล้วก็สีแดงแจ๋นี่อยู่ที่ ตรงนี้น่าจะเป็น ดูจังหวัดอะไรครับเนี่ย เกษตรสมบูรณ์ขอนแก่นตรงนี้น่าจะเป็น ขอนแก่นนะครับเป็นขอนแก่นรอยต่อระหว่างขอนแก่นกับชัยภูมินะครับตรงนี้แถวชุมแพอะไรนี้นะครับ น่าจะมีฝนนะครับเป็นสีแดงแจ๋เลยนะครับ ก็เป็นการคาดการณ์นะครับในส่วนของฝนที่จะตกในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ที่คาดว่าจะมีฝนแล้วก็พอค่ำนี่ก็ไปแช่อยู่แถวนี้นะครับตะวันออกนะครับ ตามโมเดลนะครับสระแก้วจันทบุรีตราดนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นคาดการณ์ปริมาณฝนนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ที่มีโอกาสที่จะตกหลายพื้นที่นะครับนี่อยู่ช่วงค่ำนี่ก็กระจาย แล้วก็พอช่วงดึกก็น่าจะครอบคลุมหมดนะครับแล้วไปดูลักษณะของ พายุสายฟ้าบ้างนะครับ ดูลักษณะพายุสายฟ้าก็จะเห็นว่า นี่นะครับปกคลุม ในช่วงวันอังคารนะครับก็ครอบคลุมไปเกือบทั้งหมดนะครับ ทั่วประเทศสีแดงแจ๋นะครับก็คือจุดที่จะมีลักษณะ ฝนหนักนะครับ ก็เป็นฝนที่ตกชุกอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นฝนในช่วงฤดูฝนนะครับซึ่งก็ จะทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเน้นในภาคอีสานเนี่ยนะครับจะจะครอบคลุมค่อนข้างจะเยอะ อีสานก็น่าจะได้รับฝนเต็มๆนะครับก็เป็นข้อมูล แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับขอบคุณครับ